นายกคะ เห็น Clubhouse เขา ฮิตเล่นกันนายกจะลองเล่นดูไหมคะท่านนายก
ไม่มีเวลาเล่นเวลาเล่นเวลาเล่น
ท่านไม่ชอบผมไม่เป็นไร แต่ท่านไม่ชอบประเทศของท่าน ไม่ควร อันศึกนอกศึกไกลผมไม่ห่วง แต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง หากคนไทยหันมาฆ่ากันเอง เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังขอบคุณครับ